ว้าว มันคือพิซซ่า เจ๋งจังเลย มีทั้งชีสแล้วก็เปปเปอโรนี่ ดูสิมันยืดจังเลย ทั้งร้อนและก็ชุ่มฉ่ำ อืม เป็นพิซซ่าที่เยี่ยมมากเลย อร่อยจัง มันดีมากเลย ฉันก็อยากกินบ้าง เปิดสิ อะไรอยู่นะ ว้าว ฉันก็ได้พิซซ่าเหมือนกัน แต่ว่ามันแช่แข็งเป็นหินเลย เราจะกินยังไงเนี่ย อืม มันไม่หล่นออกมาเลย แล้วก็กัดไม่เข้าด้วยแล้วจะกินเปปเปอโรนี่ได้ยังไงเนี่ย อืม งั้นฉันทุบมันบนโต๊ะ บางทีอาจจะช่วยกันได้ ไม่เลยสักนิด ฉันโมโหแล้วนะ นี่เอาไปสักชิ้นสิ เธอแบ่งฉันเหรอ ขอบคุณนะ อร่อยจังเลย มาเล่นกันเถอะ เร็วเข้าหนึ่งสองสามฉันชนะ ว้าว น่ากินจังเลย มันคือของเหลวงั้นเหรอ ฉันอยากกินมันแล้วล่ะ แต่ว่ามันคืออะไรล่ะ ฉันก็ไม่รู้ เปิดของเธอสิ เปิดก็ได้ โอ้ มันคือจุ๊บจุ๊บเจ๋งสุดๆ ฉันรักจุ๊บจุ๊บที่สุดเลย ฉันจะเลียมันแล้วนะ โอ้ลิ้นของฉัน ลิ้นของฉันติดอยู่กับลูกอมมา ฉันต้องดึงมันแล้วล่ะ ดึงไม่ออกอะทำยังไงดี ช่วยด้วย อมแล้วฉันช่วยยังไงล่ะ นึกออกแล้วเทน้ำลงไปนิดหน่อย โอ้ลิ้นที่น่าสงสารของฉัน ขอบคุณนะ ฉันดีใจที่มันได้ผล แต่ฉันจะกินคาราเมลได้ยังไงเนี่ย อืมฉันนึกออกแล้วล่ะ อร่อยจังเลย แล้วฉันจะเป่ามันออกมาเป็นลูกโป่งได้ไหมนะ มาดูกัน ว้าว กินไหม
Okay.
ไม่ล่ะขอบใจ พร้อมไหม ได้ ว้าวบะหมี่ เยี่ยมไปเลย ฉันก็ได้บะหมี่เหมือนกัน งั้นฉันขอเป็นคนแรกนะ โอเคไหม เอาตะเกียบออกมา เอ๊ะ แต่มีบางอย่างผิดปกติ นี่เป็นบะหมี่แข็งๆเหมือนหินเลย เอาแล้วฉันจะกินยังไงอะมันเป็นไปไม่ได้เลย งั้นฉันขอผ่านเลยกัน อืม งั้นฉันจะกินของฉันแล้วนะ ฉันมีบะหมี่แสนอร่อยและวิเศษมากเลย อืม เจ๋ง โอ้ไม่นะเผ็ดจังเลย มีไฟไหม้ในปากฉัน ไฟไหม้ โอ้ เกือบไม่รอดนะ โอ้ โอ้ ดีจังเลย ขอบคุณนะ ตอนนี้ฉันมีบะหมี่ร้อนๆแล้วล่ะ ฉันจะกินมันแล้วนะ อร่อยจังเลย โอ้ไม่นะมันเผ็ดสุดๆเลย แต่ก็สนุกดี ฉันจะกินอีก แล้วเธอล่ะ ไม่ล่ะ ฉันขอผ่าน ครั้งนี้ฉันขอก่อนนะ โอเคไหม เจ๋งจังเลย โอ้โห ช็อกโกแลตน่าอร่อย แต่มันแปลกๆนะ มันเหมือนของเหลวเลยอะ งั้นเธอก็ดื่มมันสิ ไม่ใช่กินมัน โอ้ทำยังไงดีนะ โอ้ฉันไม่เด็ดๆแล้ว ฉันจะทำให้ช็อกโกแลตแข็งตัว ก่อนอื่นฉันตัดมุมถุงนี่ และดูสิ่งที่ฉันทำนะ ฉันจะทำช็อกโกแลตรูปหัวใจแสนอร่อยออกมา มันออกมาเจ๋งมากเลยดูสิ ว้าว และตอนนี้มันกำลังเข้าปากของฉัน กรอบจังเลย แล้วก็อร่อยสุดๆด้วย โอ้ตาเธอแล้ว โอ้เยี่ยมเลยฉันมีช็อกโกแลตแท่งสุดอร่อยเหมือนกัน ตอนนี้ฉันจะกิน เออแต่ว่า มันกัดไม่เข้าเลยอะ โอ้มันแข็งเป็นน้ำแข็งเลยฉันกัดไม่ได้ด้วย มันเป็นอะไรไปเนี่ยฉันกินไม่ได้ แต่ฉันอยากกินสุดๆเลย โอ้ฉันอยากกินมันบางทีฉันทุบล่ะ ไม่ ฉันคงทำได้แต่เลียแหละนะ มันเกิดขึ้นได้นะส่วนฉันทำรูปต่างๆออกมาแล้วกัน แล้วทำเป็นรูปดอกไม้ช็อกโกแลต น่ากินจังเลย อืม ตอนนี้ก็ตาฉันแล้วมันจะเป็นอะไรนะโอ้มันคือนักเก็ตแสนอร่อยชุ่มฉ่ำ ทั้งร้อนและก็หอมด้วยกลิ่นน่ากินสุดๆเลยฉันต้องกินมันเดี๋ยวนี้ โอ้นุ่มจังเลยอร่อยด้วยละลายในปากเลยอร่อยจนฉันอยากกินให้หมดเลยล่ะ ฉันขอกินแล้วนะ และของเธอล่ะ อ๋ออะไรนะ ฉันมีนักเก็ตเหมือนกันแต่ว่ามันเป็นนักเก็ตแช่แข็งนะ เซ็งจังเลยฉันจะแกะมันออกจากถุงละกันแล้วก็กินมันได้ยังไงล่ะ ไม่ได้เลยมันกัดไม่เข้าสักนิดเป็นไปไม่ได้เลย ส่วนฉันอร่อยเลิศชิ้นสุดท้ายแล้ว อืมเซ็งจังเลยแล้วฉันทำอะไรดีนะ โอ้ฉันมีที่หนีบผมไง ว้าวเธอเหมือนช่างทำผมเลย ฉันคิดว่ามันน่าจะพร้อมแล้วนะโอ้ร้อนมากเลยมันทั้งกรอบแล้วก็นุ่มข้างใน โอ้อร่อยจังเลยอร่อยอร่อยฉันจะอุ่นให้หมดเลยล่ะ งั้นก็มาเปิดกันเถอะ ฉันอยากได้เซอร์ไพรส์ เปิดแล้วว้าว กาแฟสตาร์บัคงั้นเหรอ แต่เครื่องดื่มของฉันมันแช่แข็งอะ อืมใช่เหมือนส่งตรงมาจากขั้วโลกเลยฉันรู้แล้วฉันจะเปลี่ยนมันตอนนี้ทุกอย่างพร้อมแล้วดูได้ โอ้เธอทำให้ฉันกลัวนะเอาไปสิ ขอบคุณกาแฟแสนอร่อยแต่ว่ามันคืออะไรกันเนี่ยมันไหลไม่ออกมาด้วยซ้ำ มันแข็งมากเลยดูสิ ไม่เป็นไรนะ แต่ฉันจะดื่มได้ยังไงล่ะ ไม่ยุติธรรมเลย ส่วนฉันมีเครื่องดื่มแสนอร่อย เยี่ยม นี่มันวิเศษมากเลย อืมแล้วก็มาร์ชเมลโล่หวานๆด้วยนี่มันลงตัวสุดๆเลยเยี่ยมไปเลย โอ้ให้ตายเถอะ หนึ่งสองสามเธอเปิด เจ๋งนี่มันวิเศษไปเลยวาฟเฟิลกรอบๆแล้วก็ท็อปปิ้งด้วยแต่ดูเหมือนมันถูกแช่แข็งมาใช่เลยหั่นไม่เข้าด้วยซ้ำ อืม ฉันทำไม่ได้อะ งั้นก็ ว้าวฉันได้วาฟเฟิลร้อนๆน่ะ โอ้ดูสิหั่นออกมาได้อย่างสวยงามเลย ฉันจะลองสักชิ้น แล้วก็อร่อยจังเลยอร่อยจังเลยหยุดไม่ได้แล้ว ส่วนของฉันแข็งเหมือนไม้เลยงั้นฉันจะลองกินนะแต่มันกัดไม่เข้าเลย อืมหนูต้องทำแบบนี้หรือแบบนี้ทุบมันโต๊ะไปเลยอืมอย่างน้อยฉันก็ได้กินสักชิ้นน่ะ สวยจังเลยสงสัยจังว่าเราอยู่ที่ไหนกันนี่ต้องเป็นขนมสำหรับพวกเราแน่นอน เธอพูดถูกฉันได้สตรอเบอรี่ล่ะ ว้าวสดจังเลย แน่นอนว่าเธอโชคดีงั้นก็ตาฉันเปิดแล้วล่ะ อมยิ้มน่ารักจังเลยแต่เดี๋ยวก่อนนะ อะไรอยู่ข้างในอะ ดูเหมือนว่าจะเป็นแมลงสาบละ งั้นก็มาเล่นเป็นสตรอเบอรี่ของเธอเถอะ ตามนั้นเลย ฉันก็อยากลองเหมือนกัน เอมม่าคงไม่รู้หรอกมั้ง จะไม่รู้ได้ยังไงล่ะเอาสตรอเบอรี่ของฉันคืนมานะ ไม่ฉันก็อยากลองเหมือนกันนี่ อะไรกันฉันได้แค่ใบเอง สมควรแล้วล่ะมิรันดานี่มันสตรอเบอรี่ของฉันนะและฉันจะกินมันคนเดียวมันดูน่ากินมากเลยฉันอยากได้อีกฉันจะเอาให้หมดเลยอืมอร่อย แล้วทำไมจานของฉันมันว่างเปล่าล่ะแล้วสตรอเบอรี่หายไปไหนหมด มิรันดาเป็นเธอใช่ไหม อย่ามาปฏิเสธนะเธอต้องโดนเอาคืนอ้าปากซะ แต่ฉันไม่อยากกินมัน เธอต้องกิน เธอนี่ใจร้ายมากเลยเอมม่า เออแค่ดูก็ขยะแขยงแล้วเธอกินลงไปได้ไงแต่มีแมลงสาบข้างในนะ เอาไม่นะฉันลืมไปสนิท แม่จ๋ามันมาอยู่ในปากฉันนะขยะแขยง ดูเหมือนว่ามันยังมีชีวิตอยู่เลย มันกำลังวิ่งมาหาฉันแล้วทำยังไงดีนี่เอาไปนะ นี่สำหรับแกอย่าเข้ามาใกล้ฉันอีก เอมม่าเธอชนะแล้วล่ะ แปลกจังไม่เห็นมันเลยมันอยู่ไหน ทำไมเธอถึงโยนมาให้ฉันล่ะมันกำลังไต่ไปมาแล้ว ดูเหมือนมันจะไปแล้วล่ะไม่เห็นสักที่เลย อย่าเพิ่งด่วนสรุปสิแมลงสาบอยู่บนหัวของเธอนะโอ้ไม่นะไม่เอาอีกแล้วเดี๋ยวฉันช่วยเธอเองเอมม่าอยู่นิ่งๆนะฉันมีรองเท้าใหญ่ๆอยู่ โอ๊ย เจ็บจังเลย ขอบคุณที่ช่วยนะมิแรนดา ดูเหมือนว่าแผนของฉันจะไม่ได้ผลน่ะ ว้าวจานใหม่เยี่ยมงั้นฉันขอเปิดนะ มันเจ๋งมากเลย แล้วเธอจะทำยังไงกับมันล่ะ ฉันกำลังคิดอะไรบางอย่างแต่ก่อนอื่นเธอเปิดฝาของเธอก่อนเถอะ มีเยลลี่ลูกตาเยอะเลยเยี่ยมจริงๆ โอ้ใช่เธอในโชคดีสุดๆ ถึงเวลากินแล้วจะเริ่มจากตรงไหนดีนะ บางทีก็จากตาไงล่ะ เธอกำลังทำอะไรนะเอมม่าหยุดเล่นได้แล้ว โอ้ไม่เอานะหยุดทำตัวน่าเบื่อสักทีสิ ว้าวอร่อยจังเลย ฉันอยากกินอีก อันที่สองนิ่มจัง ฉันรักมันสุดๆเลยหยุดไม่ได้แล้ว ทำไมเธอไม่แบ่งฉันบ้างล่ะอ๋อไม่มีทางหรอกนี่ก็แทบไม่พอสำหรับฉันด้วยซ้ำเธอนี่ตลกจังเลยเอมม่าเธอมีตาเต็มปากเลย และยังไม่หมดนะโอ้ฉันว่าฉันพลาดไปแล้วล่ะ แล้วมันก็เข้ากับเธอออก เอาล่ะมาดูกันว่าฉันได้อะไร โอ้โหมาดูกันเลยว่าอะไรอยู่ข้างในส้วม ไม่เลวเลย มิรันดาเธอโยนห่อเข้าหน้าฉันจังๆเลยฉันเห็นว่าเธอตื่นเต้นกับอมยิ้มแค่ไหนเป็นโอกาสของฉันแล้ว เธอกำลังทำอะไรนะเอมม่านั่นมันจุ๊บจุ๊บของฉันนะ ฉันก็แค่อยากช่วยเธอเอาห่อออกนะจะได้กินเร็วๆอย่ามาหลอกฉันฉันรู้ว่าฉันไม่ใช่คนดีขนาดนั้น เธอทำให้ฉันลืมโถส้วมไปเลยอะ ว้าวนั่นมันอะไรนะ ดูเหมือนจะเป็น ว้าวใช่แล้ว ฉันต้องลองเอาอมยิ้มจุ่มดู มันดูน่ากินมากเลย โอ้อร่อยสุดๆใช่น้ำตาลหวานๆกับรสเปรี้ยวๆเข้ากันสุดๆเลยฉันหยุดไม่ได้แล้วจนกว่าจะกินหมด ฉันอยากลองบ้างอะ เธออีกแล้วเหรอเอมม่า เธอทำอะไรนะมิรันดาหยุดตีฉันได้แล้วนะ โทษทีฉันไม่ตั้งใจนะ ฉันเบื่อเต็มทนแล้วนะฉันไม่ยอมเธอง่ายๆเลย เธอมันขี้แพ้ งั้นฉันขอเปิดก่อนนะ ขอบคุณฉันรู้ว่าเธอไม่ว่า แฟนต้ารสเบอร์รี่เจ๋งฉันไม่เคยลองมาก่อนเลยงั้นก็เปิดฝาเร็วเข้า เอาไม่นะฉันทำเล็บหักเลย น่าสงสารจังมาเดี๋ยวฉันช่วย ฉันมีประสบการณ์มากในการเปิดฝาน้ำรู้ไหมเห็นไหมมันได้ผลเลย กลิ่นหอมมากฉันอยากลองมันด้วยตัวเองล่ะ ไม่มีวันเอามานะนี่มันแฟนต้าของฉัน กลิ่นหอมสุดยอดเลยฉันมั่นใจว่ารสชาติยิ่งดีกว่าอีก เออใช่นี่มันสุดยอดเลยอะ น่าจะแบ่งฉันบ้างนะฉันอุตส่าห์เปิดฝาให้เธอน่ะ ถ้าเธอไม่แบ่งฉันจะเอามากินเองก็ได้ ว้าวสดชื่นจังรสชาติก็เยี่ยม แล้วหลอดนี้มาจากไหนกันเอมม่าฝีมือเธออีกแล้วเหรอ แปลกจังทำไมแฟนต้ามาไหลออกมาล่ะโอ้มิรันดาเป็นไงเป็นไงบ้าง ฉันเหนื่อยกับการแกล้งของเธอแล้วนะฉันหวังว่าแฟนต้าทำให้ฉันอารมณ์ดีขึ้น โอ้โทษทีมันอร่อยมากเลยอะ เธอโยนใส่หน้าฉันเต็มๆเลย หยุดบ่นได้แล้วเปิดจานของเธอสิ มันไม่มีจานอะแปลกจังมีแต่ปุ่มสีแดงต้องทำยังไงเนี่ย ไม่รู้สิลองกดมันดูสิ เกิดอะไรขึ้น เธอเป็นใครอะ ฉันทำงานกับการสร้างอาวุธเคมีฉันมีอะไรบางอย่างมาให้เธอด้วย ฉันเหรอ ฉันไม่อยากได้อะไรทั้งนั้นเลย น่าเสียดายนี่ไม่ใช่เรื่องที่เธอต้องตัดสินใจนะ นี่เป็นของที่เธอต้องกินฉันจะเอาปุ่มไปโอ้ใช่ฉันลืมไปเลยตอนนี้เป็นโซนกัมมันตภาพรังสีสูงแล้วล่ะ ไม่ได้น่าเป็นไงบ้างทุกอย่างโอเคไหมลาก่อน นี่เป็นลูกกวาดที่เปรี้ยวที่สุดในโลกเลยฝันร้ายสุดๆฉันไม่แน่ใจว่าฉันจะกินมันได้ไหมมันดูน่ากลัวมาก แล้วเธอรออะไรอยู่ล่ะน้ำมันดีออกเธอได้มีประสบการณ์ใหม่กับรสชาติใหม่ๆไงล่ะ ว้าวใช่แล้วฉันไม่เห็นต้องกลัวเลย แต่ทำไมเธอไม่แบ่งฉันบ้างล่ะโทษทีนะแต่ฉันขอปฏิเสธที่จะกินอย่างอื่น เปรี้ยวจัง แต่ฉันก็ชอบมันนะ เออเธอดูแปลกๆนะเธอเปิดการรับรสที่แท้จริงแล้วใช่ไหมหรือไม่ใช่อะงั้นฉันขอลองบ้างฉันต้องลองมันด้วยตัวเอง อืมเปรี้ยวจี๊ดจริงๆอร่อยด้วยแล้วลูกกวาดของฉันหายไปไหนล่ะมิรันดาฉันบอกแล้วว่าฉันจะกินด้วยตัวเองเอาคืนมันนะ โอ้มันว่างเปล่าแล้วอะ เออฉันชอบมันสุดๆจนหยุดไม่ได้นะตอนนี้ฉันรู้สึกเปรี้ยวปี๊ด ฉันต้องการโล่ด่วน มันเปรี้ยวมากเลยฉันทนไม่ไหวแล้ว ฉันหลบพ้นแล้วสินะ หนึ่งสองสามเธอเริ่ม ว้าวลูกกวาดป๊อแปะแล้วก็น้ำหวานด้วยฉันมีความสุขจังฉันเชื่อแล้วว่าฉันโชคดีว้าวดูเจ๋งมากเลยมาดูกันว่าฉันได้อะไร
Okay.
อะไรกันเนี่ยนั่นมันดูเหมือนโลงศพเล็กๆเลยมันทำให้ฉันกลัว ฉันเดาว่ามีอะไรน่ากลัวข้างในแน่ๆงั้นฉันเริ่มนะฉันมั่นใจว่าของตัวเองอร่อยอะ ฉันจะไม่หกสักหยดเลย เรียบร้อยหวานมากจากนั้นก็เปิดถุงลูกกวาดฉันมั่นใจว่ามันต้องชอบเหมือนกับเดิมแน่นอน ว้าวสวยจังเลยไม่อยากเชื่อเลย เอมม่าเลิกจ้องของฉันได้แล้วนี่มันอาหารของฉันนะฉันจะกินเอง โว้กำลังมีพลุอยู่ในปากของฉันฉันไม่รู้จะอธิบายความรู้สึกนี้ออกมาเป็นคำพูดได้ยังไง โอ้ อร่อยจังเลย แต่มันกำลังระเบิดอยู่ในหัวของฉันโอ้พระเจ้าคาดไม่ถึงเลยดูสิเอมม่า ฉันว่าถึงเวลาดับมันแล้วล่ะรอก่อนนะมิรันดาฉันว่าน้ำหวานน่าจะช่วยได้อะ ขอบคุณมากนะเอมม่าเธอมาได้ถูกเวลาเลยตอนนี้ก็ตาเธอกินแล้วล่ะ เธออย่าพูดถึงมันดีกว่าฉันกลัวฉันกลัวที่จะเปิดกล่องนั่นน่ะ เอาละนะมีควันออกมาด้วย นี่มันอะไรกันฉันไม่เข้าใจเลย ลองเข้าไปดูใกล้ๆสิ ฉันคิดว่ามันคือนาโชสุดเผ็ดละฉันรู้สึกแย่แทนเธอเลยอะ ฝันร้ายชัดๆมันแหลมมากลิ้นของฉันต้องติดไฟแน่ แต่เธอก็ควรกินมันนะไม่ใช่เลีย ดูเหมือนว่าฉันไม่มีทางเลือกแล้วสิ ตอนนี้มีบางอย่างกำลังออกมาแล้ว ก็ได้ดูเหมือนว่าฉันจะติดไฟแล้วช่วยด้วยมิรันดา เอาไม่นะไม่เอาอีกแล้วอย่าพ่นมาทางฉันสิ ฉันควบคุมตัวเองไม่ได้แล้วหยุดทีได้โปรด โอ้ยฉันคิดว่ามันจบแล้วล่ะอย่างน้อยนี่ก็เป็นข่าวดี มิรันดาเธออยู่ไหนอะ อยู่นี่เธอทำฉันล้มตึงไปเลยเธอดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเธอก็ด้วยอะ เอาละสาวๆใครจะเริ่มเป็นคนแรกดีสแมนธา ก็มันจะเป็นอะไรนะว้าวดูพิซซ่าสุดหรูระยิบระยับนี่สิแถมกล่องยังเป็นสีทองด้วย อืมแต่ดูเหมือนสแมนธาจะไม่ปลื้มเท่าไหร่นะ ระวังนะสาวๆหอยแมลงภู่โจมตีแล้วใช่แล้วหลบแล้ว เอ้ยน่าขยะแขยงจัง ใครเขากินกันแบบนี้เนี่ย แล้วถ้าเอากุ้งออกล่ะ มันน่าจะเหมือนพิซซ่ามากกว่านะ ไม่เลวเลย ใช่แล้วมันเป็นพิซซ่าที่อร่อยมากกว่าเดิมเพราะไม่มีอาหารทะเลชวนอ้วก และฉันจะเอามันมาม้วนแบบนี้ให้ง่ายต่อการกิน ยอดเลย นี่มันต่างกันอย่างสิ้นเชิง ให้กินอีกกันก็ยังได้เลยอะ ดูเหมือนว่าถึงตาเจนแล้วล่ะ ฉันสงสัยจังว่าเป็นจานแบบไหน ว้าว พิซซ่าแสนอร่อย มันดูน่ากินสุดๆ แล้วรสชาติเป็นยังไงนะ โอ้ใช่ ดูเหมือนพิซซ่าถาดนี้มันอร่อยสุดๆเลย ไม่ต้องรีบนะเจน มีความสุขกับมันให้เต็มที่ แต่ก็นะ ทุกคนก็ต้องการแบบนี้แหละ แล้วเธอล่ะเอมม่า โอ้ดูเหมือนเอมม่าจะได้พิซซ่าแช่แข็งราคาถูก เธอคุ้นเคยกับอาหารหรูหรามาตลอดเลย แต่ดูเหมือนว่าเอมม่าไม่ประทับใจกับจานของตัวเองเท่าไหร่ โทษทีนะเอมม่าแต่ challenge ก็คือ challenge แต่มันจะดีแค่ไหนนะ ที่เธอมีพ่อครัวส่วนตัวคอยดูแลตลอดเวลา ตอนนี้พ่อครัวของเอมม่ามีแผนแล้ว ขอให้โชคดีนะเชฟ เขาเอาไปย่างบนเตาเป็นความคิดที่ไม่เลวเลย
Wait a second.
ใช่แล้วล่ะ ฉันไม่สามารถทำให้ชุดราคาแพงของฉันสกปรกได้ เยี่ยมเลย ส้อมกับมีดก็พร้อมแล้ว ฉันพร้อมจะลองพิซซ่าของฉันแล้ว หวังว่าเชฟคงไม่ทำให้ผิดหวังนะ มาลองกัน เออ รสชาติอะไรกันเนี่ย ใช่ มันแย่มาก ฉันต้องการเชฟคนใหม่ สาวๆ ถึงเวลาลองอาหารจานใหม่แล้ว เจนเราไม่ไหวที่จะเป็นคนเริ่ม โอ้ดูเหมือนมันจะเป็นพาสต้าที่ธรรมดามาก แต่ดีนะดูเหมือนที่เจนจะมีซอสมะเขือเทศในมือเสมอเลยอะ โอ้ใช่ ซอสมะเขือเทศกินกับอะไรก็อร่อยใช่ไหม งั้นก็ได้เวลาลองแล้ว ว้าว ดูเหมือนพาสต้าของเจนจะมีรสชาติขึ้นมาแล้วล่ะ พูดได้เลยว่าต้องมีซอสมะเขือเทศติดมือตลอดจริงๆ เอาล่ะสแมนธาตาเธอแล้วล่ะ ว้าว เป็นพาสต้าที่สวยจังเลย แต่มีอาหารทะเลอยู่นั้นอีกแล้วอะ เอมม่าเราไม่ไหวที่จะเปิดจานแล้ว โอ้ใช่แล้ว ไม่ใช่อย่างที่เธอหวังเลย เอมม่าอยากจะเปลี่ยนจานกับสแมนธาล่ะ ทำไมจะไม่ล่ะ ได้เงินเยอะๆขนาดนี้ นี่สแมนธาเธออยากเปลี่ยนจานกับฉันไหมเธอว่าไง เออจะให้ฉันกินมันได้ไม่มีจานเหรอ โอ้โห ดูเหมือนว่าเจนจะได้ผลประโยชน์จากเรื่องนี้ล่ะ เออและสแมนธาก็ได้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเป็นมื้อเที่ยง นี่จริงๆเธอต้องต้มก่อนนะสแมนธาก่อนนะ ฉันรอไม่ไหวแล้วที่จะได้รู้ว่าข้าวนี้ทุกคนกำลังรออะไรอยู่โว้นั่นมันกาแฟสำเร็จรูปเหรอ ดูเหมือนว่าเอมม่าเพิ่งเคยเห็นอะไรแบบนี้ครั้งแรก ใช่แล้วเธอต้องการความช่วยเหลือในการเปิดถุง ตอนนี้สแมนธาจะช่วยเอง เธอจะฉีกมันด้วยฟัน นี่ไม่ใช่วิธีที่เปิดที่ดีที่สุดนะ จริงๆมันง่ายมากก็แค่เทกาแฟลงไปในน้ำร้อนและคนให้เข้ากันแบบนี้ง่ายมากเลยใช่ไหม ดื่มให้อร่อยนะเอมม่า โอ้ดูเหมือนว่าเอมม่าจะไม่ชอบมันเท่าไหร่เลย เสียใจด้วยนะสาวน้อยแต่ภารกิจเธอต้องทำให้สำเร็จนะมันเป็นกฎของ challenge กฎก็คือกฎจริงไหม ลองดูเลยเอมม่าโอ้เธอไม่ดื่มมันจริงๆด้วย อืมมาดูกันว่าอะไรข้างใน ว้าวนั่นมันคาปูชิโน่ของสตาร์บัคใช่ไหม ของโปรดฉันเลย ฉันอยากดื่มมันแล้ว อืมรสชาติที่ฉันรักเลย ให้ดื่มอีกห้าแก้วก็ยังได้ ว้าวแถมยังมีครีมติดฝาด้วย อืม อร่อยจัง นี่สแมนต้ากาแฟของเธอรอเธออยู่นะ มาดูกันเลย ว้าวช่างเป็นชุดกาแฟที่อลังการสุดๆ ทุกอย่างเป็นสีทองและสวยงามมาก สแมนต้าฉันหวังว่าเธอจะชอบนะ อิวมารยาทของเธออยู่ที่ไหนนะสแมนต้า เอาละมาลองน้ำตาลกันอือหวานจัง ฉันไม่ต้องการสิ่งนี้ เอ้ยน่าขยะแขยงจริงๆสแมนต้าเธอไม่ควรโยนของแบบนี้นะ ช่างเถอะไม่มีอะไรน่าสนใจอีกแล้ว เออไม่เป็นไรนะ แต่สแมนต้ายังไม่ได้ชิมกาแฟของตัวเองเลย เอาละมาลองกัน โอ้ โอ้โอ้ดูเหมือนว่ากาแฟสีทองของเธอจะทำให้ฟันของเธอกลายเป็นสีทองไปด้วย ใช่แล้วอยากสวยต้องอดทน และผู้หญิงเราจะหยุดสวยไม่ได้ชีวิตก็เป็นแบบนี้แหละใช่ไหม ดูเหมือนว่าสาวๆตัดสินใจไม่ได้ว่าใครจะเริ่มก่อน ใช่แล้วพวกเธอเปิดพร้อมกันได้นะ เยี่ยมเลยสแมนธาได้เบอร์เกอร์แสนอร่อย แต่ดูเหมือนทุกคนจะไม่ได้โชคดีแบบนี้ เบอร์เกอร์นี่ดูไม่น่ากินเลย ว้าวนั่นมันเบอร์เกอร์สีทองนี่ ฉันว่าเอมม่าชอบจานสุดหรูหรานี่สุดๆเลย โอ้ดูเหมือนว่าสแมนธาจะหิวมากเพราะมีเบอร์เกอร์แสนอร่อยอยู่ข้างหน้าเธอ มันก็ค่อนข้างจะเข้าใจได้ใช่ไหมล่ะ ว้าวสแมนธาเธอกินเร็วมากเลย โอ้อย่าลืมมารยาทด้วยสาวน้อย ตอนนี้ก็ถึงตาเจนแล้ว อ๋อมันเป็นเบอร์เกอร์ที่ประหลาดมาก มันกินได้จริงๆใช่ไหมเนี่ย โอเค มีทางเดียวที่จะรู้แต่ขอดูข้างในก่อนนะ โอ้ยฉันว่าว่าจะไม่ดูมันดีกว่า เบอร์เกอร์นี่ห่วยแตกมากเลย รู้แล้วซอสมะเขือเทศและมัสตาร์ดไม่เคยพลาดแน่นอน ใช่แล้วใส่ลงไปเยอะๆ เยี่ยม ตอนนี้ก็มาลองกัน ว้าว นี่มันคนละเรื่องเลย เอมม่าตาเธอแล้วล่ะ เอมม่าพร้อมที่จะลองเบอร์เกอร์ของเธอแล้ว แต่ ดูเหมือนว่ามีบางอย่างหายไป ใช่แล้วเบอร์เกอร์ก็ควรกินด้วยถุงมือสิ และเบอร์เกอร์สีทองแบบนี้ก็ต้องกินกับถุงมือสีทอง ต้องอย่างนี้สิ ตอนนี้เธอก็ลองได้แล้วล่ะ อืม รสชาติเยี่ยมจริงๆ ใช่แล้วเบอร์เกอร์สีทองนี่คงได้อยู่ในเมนูสุดโปรดของเอมม่าแน่นอน สาวๆไม่ต้องอิจฉากันนะ แล้วครั้งนี้เรามีอะไรล่ะ โอ้โห นั่นมันคือโดนัทรสสตรอเบอรี่สอดไส้นี่
Yummy.
สแมนธาไม่รอช้ารีบแกะถุงทันทีเลย โว้จะรีบไปไหนกัน ไม่นานโดนัทก็หายไปในเพียงไม่กี่วิ ใช่แล้วดูเหมือนว่ามีใครบางคนหิวมากเลยล่ะ เออไม่มีมารยาทจริงๆ เอาล่ะ และของฉันคืออะไรนะ ไม่เลวเลย
Yummy.
แต่ฉันจะกินมันด้วยมือได้ยังไง ใช่แล้ว ฉันต้องการตัวช่วยละ แบบนี้เลย ตอนนี้ฉันก็ลองโดนัทนี้ได้แล้ว เอาคำเล็กๆพอ ว้าว นี่มัน อร่อยจังเลย ฉันหยุดตัวเองไม่ได้แล้ว นี่เป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่ฉันเคยกินมาในชีวิตเลย โอ้เออแม้แต่เอมม่าก็ลืมมารยาทในการกินไปเลย แล้วเจนล่ะ โดนัทสีทอง ว้าว เจนนี่โชคดีมากเลย งั้นเรามาเริ่มจากชิมครีมก่อนละกัน ว้าว รสชาติของมันได้คะแนนเต็มร้อยเลย ดูเหมือนว่าโดนัทชิ้นนี้ทำมาจากทองจริงๆเลยนะเนี่ย ใช่แล้ว ตอนนี้สาวๆทั้งสองกำลังอิจฉาเจนสุดๆ